สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Apichaya Korpol วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง ภูมิภาคลุ่มน้ำโขงภายใต้กระบวนการพัฒนาไปสู่ความทันสมัยค่ะ การพัฒนาไปสู่ความทันสมัย การพัฒนาไปสู่ความทันสมัยที่เกิดขึ้นในประเทศของอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ไม่ใช่กระบวนการการเคลื่อนตัวไปข้างหน้า เพื่อไปให้ทันเพื่อนบ้าน แต่กลับเป็นกระบวนการผลักไสให้ผู้คนต้องออกจากบ้าน จากไร่นา ผืนป่า และสายน้ำที่เคยเป็นฐานทรัพยากรหล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเขามาก่อน ชาวบ้านต้องสูญเสียที่ดินให้กับสัมปทานยางพารา อ้อย เกษตรพันธสัญญา เหมืองแร่ ตลอดจนโครงการพัฒนาอื่น ๆ ที่มาพร้อมกับอำนาจของรัฐ หากแต่ประสบการณ์ของความผิดหวังจากการพัฒนาไม่ได้ทำให้ชาวบ้านกลายเป็นพวกต่อต้านการพัฒนา ชาวลาวไม่ได้ลุกขึ้นประท้วงเมื่อถูกยึดที่และพรากผืนป่าไปจากพวกเขา ในทางตรงกันข้าม อภิมหาโครงการใหม่ ๆ ยังคงผุดขึ้นมาจากอิทธิพลภายใต้ความร่วมมือระหว่างทุนชายขอบกับชนชั้นนำในประเทศลาว ปัญหาของความทันสมัยในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงไม่ได้มีเพียงปัญหายากจนหรือวิถีทางเศรษฐกิจที่รุมเร้า แต่มีปัญหาความทันสมัยคือวิกฤตทางวัฒนธรรมหรือวิกฤตว่าด้วยความหมายของชีวิต ความเจริญ ความดีงาม และสิ่งที่ควรใฝ่ฝันถึง ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่ช่วยให้ชาวบ้านทำความเข้าใจกับประสบการณ์ชีวิตของพวกเขา การพัฒนาและโครงการพัฒนาที่ไม่รู้จักจบสิ้น คือกระบวนการบิดเบือนความเข้าใจของชาวบ้านที่มีต่อประวัติของตนเอง ยัดเยียดคุณค่าอุดมคติจากภายนอก และกลบฝังวิถีชีวิตแบบเดิมของท้องถิ่นลงใต้ซากปรักหักพังของระบบนิเวศความทันสมัย คือพื้นที่แห่งอำนาจที่ครอบงำร่างกายและจินตนาการของชาวบ้านเอาไว้ ในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงมีบทบาทสำคัญในการริเริ่มและดำเนินการปิดล้อมทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นผืนป่า ที่ดิน หรือสายน้ำ เพื่อเปลี่ยนทรัพยากรเหล่านี้ให้กลายเป็นทรัพย์สินหรือกรรมสิทธิ์ส่วนตัว การขยายตัวของอำนาจรัฐในการควบคุมบงการเหนือพื้นที่ชุมชนท้องถิ่น จึงตกอยู่ในสภาพที่ถูกปิดล้อมจากอำนาจรัฐ สภาพไร้การมีส่วนร่วมของชุมชนรากหญ้าผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการโดยตรง ทำให้ชุมชนเหล่านี้ถูกผลักให้ไปอยู่ตรงชายขอบของอำนาจในสภาพโดยไร้สิทธิ์ด้วยเสียง การขยายตัวของอำนาจรัฐเหนือการจัดการทรัพยากรในลุ่มน้ำโขงนำไปสู่การผนวก ยึดครองที่ดิน การจำกัด และละเมิดสิทธิชุมชน การขับไล่ส่งชาวบ้านออกจากพื้นที่ การจัดการระบบนิเวศของท้องถิ่นยังนำไปสู่ความเสื่อมโทรมอย่างรวดเร็วของทรัพยากรธรรมชาติ บทสรุปนะคะ ความทันสมัยถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความชอบธรรมของอำนาจรัฐ ในกระบวนการขยายพื้นที่ควบคุมของรัฐชาติ การสร้างอัตลักษณ์ความเป็นชาติสมัยใหม่ ที่มุ่งไปให้พ้นจากสภาพเดิมสู่ความศรีวิไลย์โดยการบูรณาการชาติ โดยใต้อุดมการณ์ชาตินิยม และการสวมกอดแนวคิดว่าด้วยความเจริญเติบโต ความมั่นคงมั่งคั่ง และการบริโภคภายใต้กลไกตลาดเสรีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ